ว่าหยังเกาะ
ถ้างัวเฮาออกลูกเป็นช้างคือลือคักแหละเนาะเพิ่นเว้า
บ่ไผเว้า
พ่อเพิ่นในเฮือนนี่เว้า
บ่
อีสร้างเว้าหลายถ้ามันสิเป็นไปได้โอ้บ่แน่ได้เว้ยเพิ่นว่า
โอ้ย
ไปมาแล้วงัวเราก็ออกมาแล้วงัวเราก็ออกมาเป็นช้างอีหลี
ก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับวันนี้ก็มาถ่ายทอดนะครับที่ อ่า วัวออกลูกเป็นช้างนะครับงัวออกลูกเป็นช้างนะครับคุณผู้ชมเพิ่นอ่ามาผมมาบ่ทันครับมื้อเช้าเพิ่นก็ได้ฝังแล้วนะครับเพิ่นก็ได้เลขเด็ดๆบอกผมนำเด้อคุณผู้ชมเด้อเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับชมบรรยากาศสดๆกันที่นี่นะครับที่ บ้านเจ้าของวัวออกลูกเป็นช้างนะครับ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
บ่สบายหนักโตมักต้น
นักโตนักต้น
ปวดหัว
อ๋อ
แล้วก็ปวดหัวแรงคือคือว่าหนักอีหลี
ครับ อืม
หนักอีหลีพอดี เว้ากับพ่อเพิ่นว่าสิเฮ็ดแบบใดพ่อว่าซั้น
อืม
สิเฮ็ดเพิ่นแบบใดเว้ากันกับพ่อนะ
ครับ
อือว่าก็เลยว่า พ่อก็เลยว่า อยากได้โลงให้เพิ่นเดะ นี่พ่อทางพี่
อืม ครับ
อยากได้โลงให้เพิ่น บัดนี้ก็เลยว่าเพิ่นโทรไปหาน้องบ่
อืม
น้องก็เลยว่าเออข้อยสิเฮ็ดโลงให้เพิ่น งามงาม
อืม โทรไปหมู่บ้านบ่
จ้าโทรไปมื้อวาน
โทรไปเมื่อวานช่วงค่ำแล้วค่ำ
อ๋อ ช่วงค่ำ
ค่ำจ้า
ซ้ำนี่บ่
อืม
อืม
อาจสิค่ำกว่านี้แหละ
อืม ก็เลยพ่อเพิ่นว่า เพิ่นก็เอิ้นไอ้ทิดข้อยเฮ็ดเดี๋ยวนี้ได้เดี๋ยวนี้ไอ้ทิดไปเบิ่งเบิ่งเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นก็ไปเบิ่งไปเบิ่งก็น้องเขยเฮ็ดแม่นบ่
ครับ
น้องเขยเฮ็ดเออข้อยก็ลบเรือนว่าน้องเขยว่าผมสิเอาไปให้เองดอกป้าลุง
อืม
เดี๋ยวข้อยเอาไปให้ข้อยก็มา มาฮอดเรือน ข้อยกินข้าวเสียงโทรศัพท์ดัง โทรศัพท์ดังสมัยอะมีใช้บัญชาน่ะนะกริ๊งกริ๊งนะ
โอ้ดังโทรศัพท์แบบสมัยเก่าเลย
เน้อสมัยเก่ากริ๊งเออจั่งซั้นล่ะ นั่นแหละดัง
<chuckles> อ๋อครับ
ข้อยก็กินข้าวเอิ้นพ่อมากินข้าวเพิ่นก็บ่มาเพิ่นได้เบิ่งโทรทัศน์
อืม อืม
ดังสองเทื่อเอ๊ะคือ <coughs> คือบ่รับเยอะ
ครับ
คือบ่รับโทรศัพท์ไผโทรศัพท์ข้อยก็บ่ได้เสียงดังจั่งซั้นนะ
อืม
พากันกินข้าวแล้ว กินข้าวแล้วไปนั่งเนาะเพาะ เสียงดังมาอีก
อืม
เสียงดังข้างข้อยเลย
บ่
ดัง
ดังกริ๊งคือเก่า
ดังอีกเนาะเพาะ
อืม
แนมหน้ากันเอ้าเสียง
ใต้ ใต้ขาแม่นั่น
ใต้ขาแม่ผู้เฒ่า
ก็ ก็ก็นี่
บ่
นั่งเบิ่งโทรทัศน์จังซี่แม่นอนจังซี่เด้นี่
แม่เรานอนนะเตียง อืม
อืม
นี่นอนจังซี่เอง
อ๋อ
เออ
อยู่ใต้ขา
เตียงแม่
ครับ
อืม
ก็อยู่ปลายตีนปลายขาแม่นั่นแหละ
อืม
อืม
แม่บ้านเขาก็นั่งจังซี่อิงเสา ผมก็นั่งคิดกันจังซี่เบิ่งโทรทัศน์จังซี่เด้
ครับ
ดังเนาะเพาะ
อ๋อ
เออ
ดัง
มันหาบ่เห็นเด้บัดนี้
อืม
ดังแฮดังดังเบาแต่แรง
ดังดังแฮง เออเสียง
อืม
เสียงเสียงเนาะเถาะเนาะ
เสียงเบาแต่แรง
หา
เออก็ว่าเออโทรศัพท์ลูก ก็โทรไปถามลูกแต่มูว่าโทรศัพท์อยู่พุ่นบ้านขวาง
ครับ
โทรไปอีคู่อยู่ระยอง เขาว่าก็บ่ได้โทร อ้าว
อืม
โทรไปหา
โทรไปหาอีโต้ใหญ่อยู่ห้าง โทร ที่นี่โทรไปหาลูก แปดเถื่อ
อืม
ลูกบ่รับเจ้าของโอ้ฮอนแล้วเด้อบัดนี้
อืม
อืม
เพิ่นขายของดี
โทรไปรอบอีกบ่รับ
กำลังแต่ขายของรับแขกอยู่
ข้อยขอพรนำเพิ่นนี่แหละว่าให้ลูกข้อยเฮ็ดงานให้ขายของให้ดี เราให้ได้เงิน <laughs> ว่าซี้นะเนาะ
อืมๆแม่นแม่น
ความฝัน เอ้อความฝันความคิดเราขอนำเพิ่น
ความคิด
ความคิดอ๋อก็เลยขอเพิ่น
ลูกก็ขายของดีดีบ่ได้พัก
บ่
สองสามมือนี่
ได้ผ่อน
ว่า
บ่ได้พักเพราะ
บ่ได้พักได้ผ่อนเลย
อ
ข้อยขือพรจากเพิ่นนี่
ม
บ่ได้พักได้ผ่อน
อืม
ก็เลย
อืม
แม่พ่อเพิ่นก็ว่าพ่อแม่เออขายของดีขนาดเลยบ่ได้พัก
บ่ได้พัก
อืมก็มันเออ
อืม
อืม
ก็ดีคือกันแหละเพราะว่า
อืม เอาขายไปแม่ว่าสิคัน
ครับ ขาย
เออบัดนี้ก็โทรศัพท์นี่แหละคอก็ฮ้อนบัดนี้
ขายดี อืม
อืมมันบ่ติด
อืม
ก็แปดเทื่อแล้วเนาะ
ว่าโทรศัพท์ทั้งพี่ก็แปลกนำ
อืม
อืม
จน หาเบิ่งโทรศัพท์ก็บ่เห็นแล้วเด้บัดนี้
อืม
ครับ
เออ
เสียงมันบ่เห็นมันมาแบบใด
เออมีแต่ได้ยินแต่เสียง
อืม
อยู่เลาะข้างจังซี่นี่
ครับ
ผู้ใดสิบ่บ่ตกใจ
แม่นแหล้ว
อืม
เพิ่นก็เพิ่นบ่คิดหยัง
อืม
อืม
แล้วคิดว่าแต่ลูกเพิ่น
ก็เลยบัดนี้ เพิ่นว่าเหม็น เหม็นอ่าเหม็นจังซั่นก็ไปซื้อน้ำแข็งมาเติมอีกเพื่อ
เหม็นจุดๆ
อืม
น้ำแข็งมันหมด
ครับ
บัด
โอ้ได้เอาดอกไม้มาให้เพิ่นพร้อมเนาะ
ครับ
อืมซื้อมา มาฝังอยู่นี่เลยฝังมื้อเช้าเนาะ
จ้า
อืม ชาวบ้านมาฝังนำหลายบ่
หลาย
หลายอืม ครับ
อือฮึ
เนาะสาธุเด้อ
อืม
เพิ่นชื่อจั่งใดน้อ
บ่ได้ตั้งชื่อใด
บ่
แต่ แต่เพิ่นมามื้อนั้นเพิ่นว่าพระพิหยัง พิฆเนศเนาะ
พระพิฆเนศ
พระพิฆเนศ
พระ
อืม
พิฆเนศเพิ่นว่าพระพิฆเนศที่เขาไปฝากฝันเพิ่น
อืม
ไปฝัน
นะ
ครับ
อยู่
ฝันเพิ่น
หนองกุ้ง
ฝันกุ้งเพิ่นมาแต่
อืม
มาแต่เช้ามืด
เช้ามืดพู้นเพิ่นว่าเพิ่น
อืมครับ
เพิ่นฝัน
ฝันนั่น อืม
ฝันเลยเขาว่า เขาก็ไล่ให้มามาเบิ่งว่า มันเป็นของจริงบ่
อยากได้
อืม
เป็นของจริงอยากเห็นของจริง
โชค
อืม
ก็เลยตามมา
ไปเบิ่ง อยากได้โชคได้ลาภไปให้เห็นในตา
ครับ ในตา
เพิ่นเลยมาเอง
อืม
อ๋อ
ก็เลยมา
มาแต่ก่อนหกโมงเพาะเนาะ
อืม
มา สาธุเด้อ
เพิ่นเห็นบ่น้อว่าจั่งนี้
อือ
สาธุเด้อสาธุเด้อ
อ่าก็เบิ่งเอาก็
ผู้ข้าช่องทูบนะครับคนสุรินทร์ทีวี ได้มาถ่ายทำหม้องนี้ก็ขอให้อ่า
โชคมีลาภ
มีโชคมีลาภขอให้ดัง
อืม
การงานก็ให้
ปัง
ผู้ที่เขานั่นก็ให้สัตว์
เจริญรุ่งเรือง
ครับ
ให้เจริญรุ่งเรือง
ทั้ง ผู้มาผู้อยู่
อืม ทั้งผู้มาผู้อยู่
จากผู้นี้ อือ ให้
ให้โชคให้ลาภทุกคนแหละ
เจริญก้าวหน้าให้
ให้เจริญ
มีโชคมี
สวัสดีจ้า
ก้าวหน้าทุก
ลาภ
สวัสดีจ้า
คนแหละ
อืม มีโชคมีลาภให้มีความสุขความเจริญ
ครับ
จ้า
สาธุสาธุอะ อืม เพิ่น เอ่อ ว่าอิหยังเกาะ เหม็นเพิ่นแรงบ่เพิ่นเลยเฮ็ด
อืมเหม็น เหม็นแรง
บ่ มันเข้าความฝันจั่งใดตอนแรกแรก ฝันจั่งใดจั่งได้เอาฝังเพิ่น
ข้อยเหม็นแรงแล้วข้อยก็ปวดหัวข้อยก็เลยต้องมาจุดธูป
อืม
บอกเพิ่นว่าสิให้เฮ็ดแบบใดซี้นะ
ครับ อืม ครับ
พอแต่กลางข้อยให้เข้าฝันผู้ใดผู้หนึ่งนำตระกูลนี่เออนำพี่นำน้องนี่แหละผู้ใดผู้หนึ่ง
อืม ครับ ครับ
พอดีมาเข้าฝันข้อย เข้าฝันว่าเพิ่นยกเรือนสี่เสาแต่งาม
อืม อืม
แต่ฝานั่นคือฝาหน้าแปดเข้าลิ่ม
ครับ
เข้าลิ่มก็สีขาว แต่บันไดมาทางที่ออกขึ้นไปหน้าประตู
อืม อืออืมขึ้นบันไดเทิง อ๋อ ครับ
เออ ที่ฝันนะ
ครับ
ที่ฝันวันนี้แต่ข้อยย่างอ้อมมาจั่งซี้แม่นบ่
ครับ
แต่ยกเรือนเลาะรั้วอีหลีก็เลาะรั้วอีหลี
อืม
วันนี้ยกเลาะรั้ววันนี้ข้อยได้ยินเสียงเด็กน้อย เด็กน้อยนั่งนั่งนั่งเรือนนั่นแหละเขาเว้ากันอุ้มๆคือมีความสุข
ครับ ครับ
ความสุขแรงเสียงเด็กน้อยเว้ากันอุ้มๆพอแต่ตื่นแต่เช้าเอื้อยเพิ่นก็ลุกมาถามข้อย
อืม อืม
ถามว่าโตฝันบ่ฝันอยู่ ฝันว่าเพิ่นอยู่ในเรือนยกเรือน ยกเรือนน้อยน้อยกะทัดรัด
ครับ
บัดนี้ แต่ว่าได้ยินเสียงสองคนเด้อเอื้อยว่า
อืม
เสียงเด็กน้อย เอ้าบ่เด็กน้อยจั่งใดก็เพิ่นมาสองร่าง
เออ
เอื้อยน่ะว่าซั้น
แม่น อ๋อ
เอื้อยว่ามาสองร่าง
แม่นมางัวกับช้าง
ก็เลยว่า
มางัวกับช้าง
อืม
เอื้อยว่าซี้
เป็นงัวกับเป็นช้าง
ข้อยก็เลยได้ตื่น
ครับ
ตื่นมาก็แจ้งพอดี
อืม
แจ้งพอดี นอนคือนอนม่วนมาจุดธูปบอกเพิ่นนอนม่วน
ครับ
แต่ฝันตื่นมาก็แจ้งพอดี
อืม อืม
แจ้งตื่นแต่เช้าข้อยก็เออเฮ็ดพิพิธีเนาะว่าท่าน้องอือน้องก็เอามาก็ก็ว่าเออเฮ็ดแต่หมู่เราไปเนาะว่าซั้น
ครับ อืม
บ่ต้องอันนี้หลายดอก
พอเพิ่นฝันพอเพิ่นให้เฮาสร้างแล้วนะเฮาก็คือมันบ่มีบางขัดบางของนะ
คือจั่งหมู่เพิ่นมาคือจั่งเพิ่นสิมีบุญแหละเพิ่นได้มาโฮมกันเต็มบ่อนนี้เลยบัด
โอ้คนหลายคักเลยบ่มื้อเช้า
หลายคักมาบาง
มา
เออ
โอ
เช้า
พวกเขาคือจั่งมีบุญอยู่วะ
้
เออ
เนาะ
คือจั่ง
มาอือมา
อือฮึ
คือคือจั่งบุฟเฟต์จั่งใด
คักอือ
บ่
นั่นแห
เออมา
ครับ
ละมา
แม่น
โอ้มาได้ช่วยกันอืม
อืม เออใส่นำกันเบิด
อืม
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 ได้เส้นแดงทั้งลาวทั้งส่วยทั้งเขมร
เออเทิงลาวเทิงส่วยเทิงเขมร
เขมรมาเต็มเลย
อืม
เออ
มาเต็มเลย
อ๋อ
ผู้ส่วยก็เว้าส่วยผู้เขมรก็เว้าเขมร ผู้ลาวก็เว้าลาว
อืม
ครับ
มาซอยกัน
แล้วเพิ่นได้ตัวเลขตัวใดแหน่ล่ะมื้อเทื่อนี้เพิ่น
บัดนี้อันข้อยเด็กน้อยสองคนข้อยเลยถามเอื้อยว่าเอื้อย
ครับ
เด็กน้อยสองคนนี่สิว่าจั่งใดเพิ่นว่าเพิ่นก็เว้าเอื้อยน่ะเพิ่นผู้รู้ตีเนาะ
ครับ
ข้อยบ่รู้ตีนะเพิ่นรู้ตีเป็นเพิ่นก็เว้าคือกันกับธูปนี่แหละเพิ่นว่าซั้นพอ
ครับ
ถมเพิ่นแล้วฝังเพิ่นแล้วก็
ครับ ครับ
จุดธูป ธูปไหม้แล้วมันก็เป็นเลข
ครับ
หนึ่งหนึ่งสอง
หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสอง
จ้ะ
อ๋อ เด็กน้อยก็แปลเป็นจั่งใดเกาะ แปล
เด็กน้อยเป็นหนึ่งตัวลูก เป็นหนึ่ง
บ่
จ้ะ เพิ่นว่าเด็กน้อยเป็นเลขหนึ่ง
อ๋อ
แต่ก็เด็กน้อยได้ยินเสียงเว้ากันน่ะสองคน
สองคน
จ้ะเอื้อยเลยเพิ่นว่า
อ๋อ
มันก็ตรงกันกับธูปจูด
บ่
จ้ะ
จุดธูป ธูปตัวใด ตัวใดครับ บอกผมแหน่
ธูปนะ
ธูป
ธูปนั่นออกหนึ่งหนึ่งสอง
หนึ่งหนึ่งสอง
นี่อยู่ในโทรศัพท์ก็มีในโทรศัพท์ถ่ายไว้อยู่
ครับ <laughs>
<laughs> ถ่ายไว้อยู่ให้น้อนี่เนาะ
เลยตรงกับความฝันเลย
เนี่ยมันถือกับความฝัน
อืม
อืม
กับกับเด็กน้อย
ตีเอานั่นแหละตีเอา
ตีเอาครับ
ตีเอาก็ความฝันกับเด็ก
นี่แหละโลงที่เฮ็ดใส่ไว้
ไส โอ้ นี่บ่โลง
จ้ะ
อืม
นี่แหละเฮ็ดใส่เพิ่น
เพิ่นมีคนถ่ายคลิปไว้บ่น้อ
บ่บ่มียังวะ
บ่
บ่มีคนถ่ายคลิปเลย
บ่
อืม
เพราะลูกชายข่อยมันบ่อยู่
โอ้ มีแต่ภาพนิ่งบ่
รูปภาพตั้งแต่เออเอาดอกไม้ใส่จนฝัง
อ๋อ
มันบ่มีหยังวะแต่มีแต่คนมาซอยอยู่แต่
แต่ลูกชายมันบ่อยู่
บ่
มันมีแต่
แต่ลูกชายมันอยู่เอาออกคลิปมา
เออมันมี
อืม
แล้ว
แต่คนโบราณจังซี่เด้
อ๋อ ครับ
เออ
อืม เสียดาย
โอ้ยบ่ว่า
บ่ได้ได้นี่
นี่นี่มีแต่ดอกไม้ดอกไหลเต็มอยู่เฮ็ดใส่
ครับ ครับ
นี่แหละ
ครับ
เลื่อนไปได้อืม
อ๋อได้เนาะ
หลานตั้งสองเทื่อสามเทื่อแหม
โอ
จนว่าโอ้ยมาได้เอาของคลิป
้ย
เงาะก็ส่งคนงานไปเด้
ออกหยังน่ะ งามไดจะว่างามจัง
ครับ
โอ้ยหาช้าหาเปรียบบ่มีดอก
งามเนาะปูเนาะมาเอาใส่น่ะงามเลยงามข่อยรู้สึกว่างามข่อยก็ยังว่า
อืม
อืม
งาม
ครับ
ข้อยคือ
คือใส่กล้วยก็ใส่ใส่ทั้งนอกทั้งใน
คือเต็มใจเลยน่ะ
อ๋อนี่
คือเต็มใจเลย
ลูกเพิ่น โอ้ งามเนาะ
อืมเฮ็ดให้เพิ่นจน
มีทั้งกล้วย
เฮ็ดให้เพิ่นจนเต็ม
เต็มใจ
จนถูกใจเพิ่นเลย
เออผู้ข่อยเมียเจ้าของ
ถูกใจเพิ่นเลยจน
มีทั้งกล้วย มีทั้ง
อ๋อ
พอแต่
มีทั้งอ้อย
มีทั้งไอ้กล้วย
อืม
อืม
มีทั้งอ้อยกล้วย
หน่วย มีทั้ง อ้อย
ครับ
อืมเขาเพิ่นกินเนาะ
ข้อยมีแรงเลยเฮ็ดแล้วคือว่า
ครับ อืมสบายใจเลย
เพิ่นว่าเพิ่นสบายใจ
สบายใจเลย
เพราะ
อ๋อ
คือบ่กังวลเลยว่า
ความฝันมาบอกเลยเด้เพิ่นบ่ได้บ่ได้เฮาบ่ได้เฮ็
อืม
แล้ว
ดหานะ
ข้อยก็สิ
ครับ
คือเฮ็ดตามความฝัน
ปฏิบัติเอาตามความรู้สึกของข้อย
อ๋อ
ข้อยสิเฮ็ดเอา
ครับ ครับ
ความดีความงามนำเพิ่น
อืม
ครับ
อ๋อครับ
แหละ
คันเฮามีโชคมีลาภก็สิเฮ็ดแบบ
ให้งามกว่า
มาให้
ให้งาม
นี้แหละ
เพิ่นเป็นจั่งใด เพิ่นบอกว่าเพิ่น
เพิ่นพอเพิ่นเอาโลงมาให้เฮ็ดแล้วมึงแต่เขาโทรมานำ
งาน
บ่
สั่งโลงเลย
เขางาน
สั่งโลง สั่งหลายเลย
สั่ง
เออ
โอ
หลายเพิ่นว่าโอ๊ย
้รับบ่หวาดบ่ไหวเลย
เขาเพิ่นเขาอีหลีเพิ่นว่า
โอ
เขา
โอ๊ย
เพิ่นบอก
อีหลี
้
เพิ่นเอาโอ้งานเขา
เหรอวะ
อืม
คักเพิ่นนะ
จนได้ เพิ่นได้เฮ็ดโลงให้กับอ่า
อืมพอฟังเพิ่นแล้วนี่
ออกลูกเป็นช้างเนาะ
จ้ะ
เป็นช้าง
จ้ะจ้ะ
แล้วก็เพิ่นเฮ็ดโลงมาให้ แล้วก็คืองานรับบ่หวาดบ่ไหวเลย
จ้ะ
โอ
เพิ่น้ก็เขาเลยโอ๊ยอยู่บ่ได้ดอกเขาโทรนำเพิ่นว่า
โทรนะ เออ
โทรนำเอาโลงนะเพิ่
ก็พวก
ครับ
นก็ต้องไป
หมอหนึ่งลูกลูกคนโตก็ไปกะลั่นเด้นี่
ครับ อ๋อ
นี่ไปกะลั่นผู้หนึ่ง
แล้วก็นี่พัก
ผู้หนึ่งยังบ่ทันได้ส่ง
เออ
โอ้
เออนี่ก็เอาต้มอีกนี่
โทรมาอีกล่ะ
โอ
เนี่ย
<laughs> โทร้นำ
โ
เนี่ย
อีก
ทรนำอีก
โทษน้ำอีกนี่
จ้ะ
เพิ่นว่างานหลาย
โอ้ผู้ที่เฮ็ดโลงมาให้เพิ่นนี่แสดง
งานหลาย
จ้ะ
ว่าเพิ่นถูกใจเดะนี่เนาะ
อืมโอ้เขา
ถูกใจ
เพิ่นถูกใจคนขายโลงก็
ว่าเขาก็มา
เขา
เลย
แต่ว่า
ว่า
ขายแบบ
ถือเลยจังฝันจังซี่
เขาว่ามาถูกทาง
เขา
บ่เซาเลย
ล่ะเขาว่า
เขาว่ามาถึงทางเดี๋ยวเนาะเขาว่า
เออ โอ
เพราะว่าโอ้มา
เขาว่าซั่นแหละ
้
เจ้าของเพิ่นก็ว่ามาถึงทางเว้ยเพิ่นว่า
ครับ
ก็น้องทีบกันออกกับผมนี่แหละ
อืม บ่
เพิ่น
เออผม
เขา
ว่าโอ้มาถึงทาง
แล้วก็เขานี่แหละ
โอ
เว้ยหมองเพิ่นว่าเพิ่นว่า
้
เขมรนะ
อืม มาถูกทาง
อืม
โอ้ยมา
มาถูก
แล้วเขา
ถึงทางเลยเพิ่นว่าโอ้ยงาน
ทางแล้วเพิ่นว่า
เขาว่าซั่นแหละ
หยังหลายแท้เพิ่นว่า
อืม
อืมเพิ่นว่า
เดี๋ยวเพิ่นก็สิได้มาจุดธูปขอพรอีก
อืม
จ้า
ปีนี้
ครับ
ว่าซั่นแหละ
นี่เนาะ
จ้า
ว่าสิเห็นรูปใหญ่ๆเห็นภาพว่าเห็นโตอัน
ครับ
เพิ่นบ่เห็นโตเพิ่น
แม่นเฮ็ดรูปหลายหลายรูปครับ
รูปใหญ่ๆไม่เขาเห็น
แต่ให้เพิ่นมาเห็นผู้ลางแน่เพิ่นบ่เห็นก็ให้เห็น
ผู้บางคนบ่เคยเห็นเนาะ
จ้า
เขาก็ว่ามันบ่เคยมีเขาก็
แม่น
จ้า
ว่านะ
อืม
นั่นแหละ
อืมหายาก
ก็ดอกไม้ก็ซื้อก็ว่าเออเดี๋ยวสิซื้อหลายกว่านี้อยู่ว่า
อืม
ครับ
สิดอกจ้าก็เลย
อืม
คือคือ
ว่า
สิร้องอยู่แต่มัน
ในในผมบอกตรงๆว่าในฐานะช่วงนี้
เป็นจั่งใดคน
ผมมัน
ที่อวยพรที่มาขอพร
แลนบ่ทัน
ที่ขายข้าวขายของขายดีกันคักบ่
แลนบ่ได้ มันแลนบ่ได้
ดาดีค่ะ ดี
อ๋
ครับ
ดีเพิ่นขายดี
อ
มันแลนบ่ได้
ขายจนดีจน จนบ่มีเวลากินข้าว
โอ
เพิ่นว่าดีหลาย
้ มาขอพรจากเพิ่น
เพียงเพียงเพียงเพิ่นคลอดออกมานี่
บ่
เพียงเพิ่นคลอดออกมาก็ข้อยก็ขอพรเพิ่น
อ๋อ ขอพร
ให้จ้าลูกเฮ็ดงาน
ขอว่าจั่งใด
เขาว่าโอ้พวกลูกพวกลูกพวกเต้าอยู่ใกล้เฮ็ดการเฮ็ดงานผู้ขายผู้ค้าก็ให้ ให้ได้งานไหลมาเทมาผู้ขายของให้คนมาซื้อ
ครับ
บ่หวาดบ่ไหวก็แม่น
อืม แม่นอีหลีเลยขายแบบบ่หวาดบ่ไหวเลย
แม่น บ่หวาดบ่ไหวบ่บ่ได้กินฮอดข้าว
ก็มีแต่เหมา
โอ
มีแต่เห้มามีแต่เหมา
โอ
มีแต่มาเหมาเหมายกเทื่อละพันเทื่อละแสนเทื่อละแสนส่วนละเทื่อละแสนหลายแต่เทื่อละแสน
้ อืม โอ้ อืมนะครับคุณผู้ชม
อืมเพิ่นว่าซั่น
ใครอยากมาขอพรที่นี่ก็มาเด้อ สำเร็จกันมาขอพรอีหลีเนาะ
จ้า
ครับก็ก็คิดว่า
ถ้าการค้าขายนี่ขายดีแรง
ขายขายดีแรงขาย
ผมผมก็
อืม ครับ
น้องเพิ่นโรงก็ยังเพิ่นส่งบ่หวาดบ่ไหวคือกัน
คิดว่า
ครับ
จ้า
โอ้ ไผสิมาขอพรก็มาขอพร มาได้มา
จ้า
มาได้อยู่หม้องใดนี่ แถวใดนี่น้อนี่เนาะ
มาบ้านนาทมหนองผักบุ้ง
บ้าน
นาทม
นาทม หนองผักบุ้ง
หนองผักบุ้ง นาบ้านอยู่ใกล้หนองผักบุ้งนี่แหละ
อยู่ใกล้หนองผักบุ้ง
อ๋อ
อยู่ที่ออกหนองผัก
นี่มีหนองผักบุ้ง
อยู่โอ้ตัวนี้หนอง
บุ้งน่ะ
นี่นี่หนอง
อยู่ใกล้ๆนี่บ่
จ้านี่หนองผักบุ้งอยู่บ้านนี่
นี่ครับ
อ๋อ
ติดหนองผักบุ้งอยู่ด้านตะวันออก
อืม
โอ้
ติด
ตะวัน
โอ๊ย
หนองผักบุ้ง
ออกหนองผักบุ้ง
ๆติดกับรั้วเจ้าเลยเนาะ
อืม
จ้า
อืมนาทมหนองผักบุ้ง
เป็นหนอง จ้า
ตำบลหยังน้อ
ตำบลแตน
ตำบลแตน
อำเภอศรีขอ
อำเภอศรีขอรภูมิ
จังหวัดสุรินทร์
จังหวัดสุรินทร์เด้อ
จ้า
พี่น้อง ไผสิมา ถนนไปอิหยังนี่ ถนนไปหม้อง
ไปบ้านโนนทอน
ถนนไปนี่ไปบ้านโนนท่อนเนาะ
จ้าไปบ้านโนนทอน
ครับ
จ้า
ทางไปบ้านโนนท่อนนะครับ
มาฮอดแยกแล้วก็
แยก
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไป
มาฮอดแยก
มาจากมาจาก
บ้านโนนทอน
ไปบ้านโนนท่อน
ทิศเหนือเลี้ยวขวามาจากทิศใต้เลี้ยวซ้าย
จ้าถ้ามาทิศเหนือ จ้ามาแต่ทิศใต้เลี้ยวซ้ายมาแต่ทิศเหนือเลี้ยวขวา
ประมาณจากเมตรนี่
อืม
อืมผ่านสองหลังแหละผ่านสอง
เออประมาณยี่สิบเมตร
ผ่านสองหลังก็มาฮอดเลย
หลังก็ เป็นซอยเขามาเฮือนข่อยนี่ล่ะ
ครับ
จ้า
ครับ
อืมประมาณนั้นแหละ
อืม ย้ำอีกเทื่อหนึ่งว่าตัวเลขที่เห็น บอกพี่น้องแหน่ บัดห่าเพิ่นเอาไปเสี่ยงโชคงวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคมนี้
หนึ่งหนึ่งสอง
หา
หนึ่งหนึ่งสอง
หนึ่งหนึ่งสอง
จ้าเลขสามโต้หนึ่งหนึ่ง
อ๋อ เลขสามตัว หนึ่งหนึ่งสอง ไผสิไปตัดซื้อจะได้ก็ไปตัดซื้อเบิ่งเนาะ
จ้า จ้าจ้า
จ้ะ หนึ่งหนึ่งสอง เนาะ
จ้านั่งถูกได้ล่ะ
ครับครับ
อืม
จ้า
เลขธูปกับเลขฝันตรงกันเลย
จ้าเลขฝัน ตรงกันเลย
อ๋อ
ฝันก็ตรงกันเด็กน้อยสองคนเว้ากัน
ครับ อืม
เด็กน้อยก็หนึ่งล่ะเนาะ
ครับ
สองคน
กะสอง
จ้าก็ตรงกันกับถูก
ตรงกับเลขกับธูปเลย แต่ว่าเลขธูปได้หนึ่งหนึ่งสองเนาะ
จ้า จ้า
อืม นี่เด้อครับ
แต่ว่าความฝันเด็กน้อยสองคน
ที่งัวที่ผมมาถ่ายเมื่อ เมื่อสองวันที่แล้วเนาะ ที่ว่างัวออกลูกเป็นช้างนะครับงัวออกลูกเป็นช้าง ตอนนี้เพิ่นก็ฝังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไผที่อยากมาขอโชคขอลาภก็มาได้นะครับ ที่บ้าน ที่บ้านน้องผักบุ้ง
จ้า
ครับลาบเด้อมามามาเข้ามาเข้ามา
เข้ามาค่ะเข้ามา
โอ้หูหลังเขา
ก็ดูจะได้เขา
เออ
กะกันบ่ฮู้กันได้ยินกะลักแค่นี้เขาเอามื้อนี้
บ่อืมมามาเขามาเบิ่งครับ
เขาอยู่ใกล้อยู่ใกล้ซื่อๆเนาะ
เขามาขอเขามาขอป้อนเพิ่นเด้อ
ผมผมอยู่บ่ได้
ขอโศกขอลาบน้ำเพิ่น
ขอสู่ขลาบไปเด้อพ่อพญาเอ้ย
อืม
ก็ว่าต้องผูตัวแม่นหูคน
ตัวแม่ตัวแม่
ตัวแม
โอ้
่
แม่พญาเมืองเอ้ยไปเกิดน้ำงัวข่อยนี่เด้อ
ตอนแรก
สาธุสาธุครับ
น้ำมันไฮดรอลิก
ให้เพิ่นไปเข้าฝันแน่เนาะ
เด้อให้มีสุขมีมาให้ร่ำให้รวยเด้อไปเก็บมาใส่ไม่ได้ให้ร่ำให้รวย
อืม อืม
แม่พญางัวเอ้ยผู้ขาก็เลี้ยงงัวเอาผู้ขาได้งัวแฝดคู่ผู้ชาย
เพิ่นออก เพิ่นเพิ่น เพิ่นทั้งงัวทั้งช้าง
พ่อเอาเจ้าเอง
เออ
พญาพญางัวพญาช้างแม่นบ่
พญางัวพญาสางมาในการให้โชคให้หมาได้ผู้ขามีโชคมีลาภได้เขาก็ฝันเนาะเด้อ
เออสาธุสาธุ ครับ
เพิ่นว่า
เพิ่นว่าหยังเกาะ
อุ้ย
ถ้างัวเฮาออกลูกเป็นช้างคือลือคักแหละเนาะเพิ่นเว้า
บ่ไผเว้า
อืม
พ่อเพิ่นในเรือนนี่เว้า
บ่ก็ออกอีหลี
ข้อย ข้อยก็เลยว่าหีสร้างเว้าหลายถ้ามันสิเป็นไปได้โอ้บ่แน่ได้เว้ยเพิ่นว่า
เออ
ไปมาแล้วงัวเราก็ออกมาเป็นช้างอีหลี
อุ้ย
อ๋อครับ
เราเว้าหลายเดือนมาแล้วตั้งแต่เกี่ยวข้าว
อืม
เอองัวแม่น้อง
แล้ว
อืม
ข้อยก็เลยว่าเราสร้างเว้าหลายเว้ยบ่แน่ได้เว้ยเพิ่นว่า
อืม เพิ่นว่าอือฮึ
มันถึงมือลือทรายดีมาแต่มือส่วน
เออก็มือใส่นี่แหละ
อือฮึ อืม
เพิ่นเว้านะพ่อเพิ่นน่ะนะ
ครับ
<laughs>
ขอผู้ใดมาขอพรที่นี่นะครับคุณผู้ชมใครมาขอพรขอ
บัตรเมียบัตรเมีย
โชคเนาะ
เราบ่แม่นว่าตกดอกน้องพี่สาวใหญ่
ก็จะได้โชคดังที่สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับไม่ว่าจะเป็นที่ด้านด้านค้าค้าขาย
ตามที่ อืม
นะครับ ถ้าค้าขายนี่จะประสบผลสำเร็จมาก ๆ เลยนะครับคุณผู้ชมก็
โศกหมานโศกหมาน
มาขอพรกันเด้อที่นี่เด้อ
อันนี้มีคนขึ้นข่าวมาแล้ว
ที่นี่เด้อนี่ที่อ่าหลุมนะครับ หลุมที่ฝังลูก วัวนะครับวัวออกลูกเป็นช้างนะครับ คุณผู้ชมนะครับเนาะผมก็ได้มาถ่ายทอดให้ เอฟ ซี ให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ช่วยกันพิมพ์สาธุสาธุแล้วก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ